ไม่มีไม่มีนะไม่เหรอ
ความเดือดร้อนที่จะเข้ามา ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ รัฐมนตรีคะเรื่องข้อเสนอที่จะให้ตำรวจจีนเข้ามาดูแลนักท่องเที่ยว มาประเทศไทยมาท่องเที่ยวตำรวจไทยอย่างเงี้ยค่ะ หลังจาก มีแนวคิดออกมาก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างจากนักท่องเที่ยว รับฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วทางกระทรวงค่ะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็คือไม่ได้มีมาตรการที่จะนำตำรวจมาลาดตระเวนร่วมกับตำรวจไทยอะนะคะค่ะ
แล้ว คือข้อเสนอนี้คือเกิดขึ้นเพราะว่าท
จริงๆแล้วทาง
ทท.เขามองว่า ต้องมีตำรวจจีนเข้ามาอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อจริงจริงๆแล้วทางทททค่ะก็มีหลายแนวทางเพื่อที่จะหาทางสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะแต่ในส่วนของเรื่องการมาลาดตระเวนร่วมกันอันนี้เราไม่ได้มีมาตรการนี้ออกมาค่ะจากทางกระทรวงค่ะ
คือว่าปัดตกไปเลยไหมไม่ว่าใครจะเสนอความคิด
ไม่ได้มีมาตรการนี้แต่ว่ามีการหารือว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจที่จะมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันมีเกิดเหตุหลายอย่างกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอันนี้มันเป็นสาเหตุที่ทางผู้ว่าททท.เขาผุดไอเดียนี้ขึ้นมาหรือเปล่าคะ
เออน่าจะเห็นว่ามีอันนี้เห็นว่าน่าจะมีการที่แบบว่าเห็นมีแนวทางของประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าอย่างนี้นะคะแต่ทางเราเนี่ยไม่ได้มีมาตรการในการออกมานำตำรวจมาลาดตระเวนค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีตำรวจจีนเข้ามาเนี่ยมันอาจจะแบบข้อเสียก็อาจจะเป็นการสร้าง
มัน มันสามารถทำได้หลากหลายแนวทางในการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวอะค่ะ ก็มีหลายแนวทางค่ะ
รัฐมนตรีคะพอวันนี้เนี่ยรัฐมนตรียืนยันแบบนี้ไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวจีนด้วยไหมคะก่อนหน้านี้พอมันมีข่าวไปเขาอาจจะอุ่นใจว่ามาประเทศไทยมีตำรวจจีนดูแลนะอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้เรายืนยัน
จริงๆศักยภาพตำรวจไทยของเราก็ดีมากอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ ตำรวจท่องเที่ยวอะค่ะก็ทำงานกันอย่างหนักแล้วก็ทำงานร่วมมือกันแล้วเชื่อว่าก็จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวได้ค่ะ
ไม่ส่งผลกระทบต่อยอดของนักท่องเที่ยวจีน
คิดว่าไม่มีนะคะเพราะว่าทางตำรวจท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่ะท่านศักดิ์ศิลาท่านก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็ล่าสุดท่านก็ได้มีการจัดตำรวจท่องเที่ยวไปดูแลในส่วนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะไม่ว่าจะโซนวัดพระแก้วหรือว่าไปดูแลในส่วนของ ท่าเรือค่ะก็ทำงานกับเจ้าท่าว่า ในการที่มันมีปัญหาเรื่องอาจจะมีเรื่องราคาที่นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเนี่ยราคาแพงไปถูกไปอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ชัดเจนเลยติดป้ายหลายๆภาษาเพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวรู้ว่าถ้าจะไปจุดนั้นจุดนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ที่เป็นราคาที่ถูกต้องแล้วก็เป็นมาตรฐานค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ